สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Finstylechannel ครับและช่วงนี้นะฮะก็มาอยู่ในช่วงของขายขยะ EP ที่ 12 กันแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า EP เนี้ยเราจะเอาอะไรไปขายบ้าง และจะขายได้เท่าไหร่โอเคครับก่อนไปชมคลิปนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาละฮะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยครับ รอบนี้นะครับก็จะเป็นพวกขวดทั้งนั้นเลยนะฮะก็จะมีเป็นขวดเบียร์แล้วก็ลังเบียร์ถ้าลังอย่างนี้นะฮะขายก็น่าจะได้ลังละ10 บาทนะครับต่อลัง โอเคครับเดี๋ยวเราไปขนขึ้นรถกันเลยฮะ นี่นะครับพอมาถึงปุ๊บพี่ๆเขาก็เอาของลงนะฮะ วันนี้ของที่เอามาขายก็จะเป็นพวกขวดอย่างเดียวเลยครับผมมีขวดกับขวดพลาสติก รอบแรกนะครับ โอเคเดี๋ยวรีบไปขนก่อนฮะรอบ2โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาขนของรอบที่2กันแล้วนะฮะต้องรีบแล้วครับเพราะเดี๋ยวร้านปิด6 โมงนี่จะไม่ทันแล้วนะฮะโอเคไปเลยครับลุย โอเคครับแล้วรอบนี้นะครับเราก็ขนรอบ2นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูครับรอบนี้จะขายได้เท่าไหร่นะฮะขวดล้วนนะครับผม ตอนนี้นะครับก็มาที่อีกร้านหนึ่งครับซึ่งร้านแรกเนี่ยไปไม่ทันนะครับเขาปิดก่อนเลยต้องมาอีกร้านหนึ่งโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับว่ารอบที่2เนี่ยจะขายได้เท่าไหร่มีแต่ขวดทั้งนั้นเลยผมว่าน่าจะได้ไม่กี่ตังค์นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ เอาละครับเพื่อนแล้วตอนนี้นะครับผมก็ขายของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะยอดรวมที่ผมขายได้ในวันนี้2รอบก็คือ500 บาทนะ จะสังเกตได้ว่านะครับพวกขวดนะครับพวกพลาสติกอะไรอย่างนี้นะฮะยังสามารถนำกลับมาขายเป็นเงินได้เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าที่บ้านเนี่ยเรามีขวดที่ไม่ได้ใช้หรือเปล่าแทนที่จะทิ้งไปแบบเปล่าๆนะครับก็ลองรวบรวมแล้วก็ลองเอาไปขายดูอย่างน้อยๆนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่คอยติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะฮะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะฮะโอเคครับและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย